ต้องบอกว่าจากกรณีหญิงสาว สิบเจ็ด ปีค่ะ ที่มีการเข้าแจ้งความในปมพรากผู้เยาว์ที่สภ.เมืองขอนแก่นนะคะ หลังจากที่มีการเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าได้มีการไปพบกับสมรักษ์คำสิงห์อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกค่ะ เจ้าของฉายาไม่ได้โม้นะคะ คือก็มีการกล่าวหาเลยค่ะสมรักเนี่ยเออหลังจากนู่นนั่นนี่นะคะ ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็มีการไปสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง แล้วสมรักเนี่ยก็เหมือนกระทำอนาจารนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ บอกว่าเนี่ยเหตุเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่ง พร้อมกันนี้ค่ะก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าสมรักเนี่ยมีการลวนลามกระทำอนาจารเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า ต่อเนื่องเข้าวันเช้าวันที่ สิบ แล้วก็ในห้องพักเนี่ยมีการกอดจูบมีการถอดเสื้อผ้าเปลือยกาย พยายามที่จะขัดขืน แต่เธอบอกว่าเธอไม่สามารถที่จะสู้แรงได้ จนต้องมีการส่งข้อความไปหาเพื่อนให้มารับ โอ้โหที่หลายๆคนเห็นที่ในโลกออนไลน์นะ มีการแชร์ข้อความเยอะมาก แล้วก็ถ่ายภาพสมรักนอนหลับไว้เป็นหลักฐาน ทางด้านของสมรักษ์คำสิงห์ค่ะ ก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน ใช้คำว่าข่มขืนไม่ได้ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน แต่ยอมรับว่าไปโรงแรมจริงๆ อยู่ในห้อง สองต่อสอง ด้วยกันจริง ซึ่งไม่ปฏิเสธว่าผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันสองคนจะเป็นอย่างไร ตามอารมณ์นั่นแหละ ซึ่งตัวเองก็เมาอยู่ด้วย ล่าสุดเพจดังค่ะ มีการออกมาเผยแพร่เป็นภาพของหญิงสาวรายหนึ่งที่อ้างว่าคนนี้แหละเป็นคนที่มีข่าวกับสมรัก ซึ่งต้องบอกว่าภายในเพจดังกล่าวภาพนั้นนะคะ ที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ย ไม่ใช่น้องคนที่ไปกับสมรักคำสิงห์ในโรงแรมแต่อย่างใดค่ะ หลายๆคนแชร์ว่าเลยนะว่าน้องคนนี้คนนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ เป็นข่าวที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าใช่ เพราะว่าเขาแชร์กันจริงๆแล้วไม่ใช่น้องคนดังกล่าวค่ะ